อน
อ๋อสวัสดีครับผมผมอ่าไทยไทยแมงก็ไทยอ่าไทยกอกหยันนะหมายเยนี่ที่อ่าไทยกอกเยไทยอ่าไทยกอกเป้เก้ไหลอะนี่ก็ไทยกอกเป้เก้ไหลไทยกอกป้อหล่อใจแล้วนี่ก็อ่า
อ่ะ อ๋อ นี่ก็ไม่อะไรกัน
เยจีโปรตีน
อย่าจีโปรตีนว้าวโหแจงอ่ะโหแจงอ่ะ
นี่ที่โหเสกอะอย่าปีนเยาอ่าสวยเยาสามฉันเยาหยกเยาหยกเยจี
สามชั้น อ่าว้า
อ่าเยาสวยนี่ก็หมูป่องผู้ใจ
หมอทองผู้ใจนี่ก็แม่อะไรกัน
เยวองเจหลีเยวองเจหลี
น้องก็ ว่าเหยาเย่วองเจ๊เหลว
นี่ก็เยา
ให้ไทยกอกแกอะไรอ่ะว่านี่ก็แย่จีทองว
อ่า เยจีทอง
โหแรงอ่ะ
ลำแพะแพะนี่ก็ชีเก้แต่งถึงจะชีเก้โจอ่ะหลอเฟ่เก้ไหลอ่ะนี่ก็แรง
ว้าโหแรงอ่ะนี่ก็
นี่ก็มองกอก้อนหมูจ้าหมูทอง
หมูหมูทองผู้ใจ
ไอ้นี่ก็เยจ้าเซไมโก้
แย่จับไส้ไมโก้
นี่ก็มองกอหน่อไม้ฟาน
ว้าแจงอ่ะที่จีเก้จีเก้โจว
ไอเซสับมันอ่ะไอชิเก้โจมองกอยฟานนี่ก็ไทยกอกนายชา
จีเก้โป้อ่ะลงก็
ชิเก้โป้นี่ก็สันฟ้าสวยอ่ะ
ว้าจะไหน หล่อสันฟ้าว่าโป๊ทองโป๊หิตวนี่ก็
ยาว ยาวหงโจยาวป้าลาหยิบยาวหลอกสันฟ้า
เดี๋ยวรอ รอสันฟ้านี่ก็ไม่อะไรอ่ะโรงงานเป้ง
โรงงาน โรงงานเป้งฟงเจ้าฟงเจ้าฟงเจ้ายาวก้าใหม่ที่ที่เจิงอ่ะจงยาวก้าใหม่ที่เจิงที่สิวตับติด
ว้านี่ก็ก้าใหม่นี่ก็เจิงวะ
ไอ้นี่ก็โหตับติดสิวๆนี่ก็ไอ้อะ
ว้าโหแจงอ่ะ จันไห่
แล้วนี่ก็เก๋าทอยกอ
ว้า นี่ก็อ่ะ
เก๋าซอยกอเจิงอ่ะนี่ก็
เก๋าใจก่อ
ไอ้เก๋าซอยจอเจิงอ่ะ
ว้ากาเจิง
ไทยกอกไหลอ่ะ
อ๋อนี่ก็เก๋าใจก่อวะ
อ่า
นี่ก็วะนี่ก็วะเก๋าใจก่อเจิงวะอ่า
仲有
พี่แอลมา
นั่นนะแม่แม่ยำเย่แม่ยำ
นี่ก็แม่อะไรค่ะ นี่ก็แม่แม่แย่ๆมาไทยอ่ะ
นี่ก็สิ้นหมุย สิ้นหมุย
ว้า
สิ้นอ่าเชงเหลงสิ้นหมุยอ่ะอ่าเชงเหลงสิ้นหมุยชง 熱水
เออเออ
ชงโซดายำโห
โอ้ยา
ยำอ่ะนี่ก็
ขอบคุณครับว่าแรงเลยก็โหแรงนะไป
นี่ก็係串燒泰國牛筋
ไทยก่อจุงซิวอ่ะนี่ก่อ
係泰國牛筋
ไทยก่อเกก็ไร
呢啲
ยังไม่เย่อ่ะนี่ก่อ
雞腎泰國
ไก่สัน
蟹柳泰國
หายเหลา
呢個豬肉
จีหยกซิวจีหยก
舊係呢個雞肉
ไก่
泰國啊，見過泰國嘢飛機嚟
ว่า ที่แกงหยก
係啊，
ไทยก่อลาบเฉิงโอ้แจงอ่ะ
呢個係沙爹醬，
ว่า 有有咩醬啊？
沙爹醬
配配沙爹醬，
呢個係啊
อ่าทีมลาเจิง
先先麻辣醬啊，呢個咧海鮮醬，
อ่าลาเจิงนี่ก็สุลาด อืม
海鮮醬呢個
ว่าแจงอ่ะ
叫咩啊？น้ำจิ้มแจ่ว啊，น้ำจิ้มแจ่ว 三個一齊啊，好食啊！
น้ำจิ้มแจ่วโอ้ นี่ก็แม่อะไรอ่ะงามซิวก็เดี๋ยวโอ้โห
係啊，西角啊，
ไส้กรอกนี่ก็เถอะ
西角豬肉醬係西角腸仔豬肉
ไส้กรอกเชิงใจใช่ไหม ว่าแจงอ่ะนี่ก็ว่าแจงอ่ะ
呢個
ว่า我睇我想食啊，真係你睇呢個阿龍哥間鋪啊，阿龍哥間鋪
呢個
睇下呢
仲有
個人有咩？
飲嘢，仲有
有咩啊龍哥？
試下呢個泰國奶茶都叫
啊，呢個咩嚟㗎龍哥？
冇兩個泰國奶茶。
呢個寫咩嚟㗎？
อ๋อ YouTube 入我
呢個อ๋อ YouTube
入我 YouTube 啦，啱啱我開，
啊，
啱啱我開，我都想整啊，
ให้ให้
整俾你睇，教你煮餸煮嘢啊，
教人煮餸
煮嘢啊。
入去睇 YouTube 得喎，呢個啊呢個阿龍哥啊，阿龍哥嘅 YouTube 名係蒙 Mango King， Thai Mango King，哇正啊！
呢個
哇呢個
係啊水。
好靚啊！
我用煎煲，煎煲嘢呢個係泰國啊，送煎煲泰國呢仲有辣
點啊？睇下呢個跟跟呢個有咩特別啊？阿龍哥，
辣椒醬，辣椒醬
呢個泰國辣椒醬啊？
可以係啊，點蝦、點海鮮、點
點乜嘢噶啦？
雞啊得啊呢個。
哇正啊！呢個咩嚟㗎？
呢個泰國特別少少，
你รับรับได้รับรับ呢個啊？
泰國啊豬肉豬肉羹，
係係啲費係咪？
豬肉羹，豬肉羹，豬肉羹啊，好好食啊！
哇！呢個啊？
仲有濕魷魚、
哇！濕又魚個有喎，
榴蓮乾、
正宗泰國。
榴蓮乾有呢個入邊有九包，
入邊有獨立包裝九包喎，
係個呢個價錢啊！
呢個價錢喎，
你有香蕉乾、
哇，好抵食喎，
香蕉乾
有香蕉乾添啊！
四十蚊包，三包啊一百蚊。
哇，正啊！呢個哇呢個เชียงใหม่菠蘿仔嘅有啊！哇，เชียงใหม่菠蘿仔喎呢個，เชียงใหม่菠蘿仔喎呢個，
係
哇，好靚啊！你睇，
係鳳爪要一個啊！
哇哇甜啊！
係佢都當嘟嘟佢劇เนี่ยที่เนี่ย
哇，
啊呢個點賣？四十蚊，
嚟啦！
四十蚊。啊，要一份，要一份，要一份鳳爪，呢都好食。四十係啊，四十蚊，多謝晒啊哥。呢個試下我啲啊啊試下啊，好食啊呢個
係啊，我話龍哥個生意啊，最一流啊呢個，佢好出名啊，係香港第一，而家佢有
呢個呢個四十蚊，
十幾檔喎，佢有十幾檔而家，
試下。係，試下多謝晒啊你啊！
而家佢又開 YouTube 搞人煮餸喎，啊，
呢個睇呢個啱啱
呢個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 咩咩咩咩咩戰戰啊，龍哥，
個大恐怖嘅，呢個係天后天后誕呢個
哇呢個先咁，
天后。
哦呢個呢個嘛，正宗啊香港啊嘛呢個。人未入嚟啊，啱啱人差唔多入嚟，
我第一次做呢個喺揾我呢度啊！
你睇，呢揾揾阿龍哥得呢個，
你揾我呢度啊？嗰我係個多謝晒，ขอบคุณนะครับเจ้าที่ไถหา我啱啱學下嘢做呢啲生意，
啊，哦，呢個咩嚟啊？Thai Mango King 嚇，
揾泰蒙阿蒙哥傾
呢個想啊
係啊，呢個 YouTube 啊，揾我，
YouTube 啊，
下次 YouTube 揾我，
ยังเพิ่งเพิ่งดูดิ
睇先，พึ่ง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 อ่าสั่งไทยไทยสิ้น
睇下先。哇！有有呢個
係留意呢個例。
有呢個有香蕉、蝦片，都有魚、肉餸都有喎，正啊！係啊，
用呢個
呢呢個咩嚟㗎，龍哥？
用雞啊，泰國
哇，泰國，哇，你睇，
泰國飛機嚟啊！呢個泰國雞啊，
哦，新鮮喎，
新鮮泰國雞啊，有南腸，仲有豬肉，
新鮮雞喎，哇，真係新鮮雞喎！呢個咩嚟㗎，龍哥？
呢個豬肉豬肉
豬肉
好好食啊！呢個係波蘭叫咩？係雞嚟上雞雞啊！
係泰國嘅過嚟啊！哇，真係啊，好正啊！你睇啊，你睇啊，正唔正？你睇，哇，你睇，
係雞腎啊，好靚雞腎啊，
哇，呢個咩嚟㗎？
雞腎。
雞腎，哇，正啊，真係，
青芒香港糯米飯，頭記
哇，好靚啊！哇，有好多客又玩佢喎，你睇。
嚟，喂呢個。
呢個係大埔啊，誒呢個係邊啊？哇！你睇雞腎，哇哇靚女燒嘢好靚啊！你睇。做十日，做十日啊！呢度第第二日啊，呢個係咪第二日啊？做十日，OK，睇啊！
大埔，大埔未開。而家我圍中圍江新世紀中心深水埗，呢個係南昌八間啊，深水埗。要呢個咧入我呢度 YouTube 得唔得啊？入我啱啱我開呢個咧，下次你都呢度我係教人煮餸，我就話我去邊度鋪頭
阿龍哥而家介紹啊，介紹下，而家介紹下煮餸啦，
荔枝角都有啊，
介紹做生意啦。
荔枝角呢啊，
哇！阿龍哥
幫我入呢度得唔得？
嗰啲嘢啦，好好食，
拉
跟住好好靚啊！你睇，
係六十蚊，
佢整好似
今日我呢個係時間時間，
泰國feel 啊，有泰國 feel 啊，係咪？
你買買嗰個先啦。
阿龍哥，呢個全部係泰國 feel 啊，
泰國 feel，見冇泰國嘢，
泰國feel 喎，呢個，
見冇泰國嘢，冇見冇其他嘢，
我話泰國嘢喎，
你哋唔好講。你幫我入呢個啦，阿哥哥，你一睇到我就教人煮餸煮嘢啦，有冇啊？
好靚啊！พี่แอล
係一撳撳撳有冇撳？呢個幾錢包嚟？多謝晒你啊！而家我夠啱啱我入去呢個，我有機，我想出啊教人煮餸啊！你下次撳過我，撳我撳我咧，我遲啲我又你知道做乜嘢，你想知道乜嘢啦？你
哇！真係咧，阿龍哥介紹呢個阿龍哥咩？而家阿龍哥係有十幾間啊！
係啊，你撳我得啦。想知道乜嘢，呢個賣乜嘢？
而家佢佢個鋪頭啊，你睇啊，
問你即刻我拉拉咗，你都
好似泰國feel 啊，真係你睇。
問得啦。可以入去問，哎，呢個點做啊？呢啲乜嘢咩？我就見到你問我，我都即刻答，係咪？我而家我都係邊度
พี่แอล
開
พี่
開邊度
กำไฟเราลงมันโน่นไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเออ
開生意邊度邊度你都知道我可以。
มันสาดหน้าคนนะ
我我有鋪頭定定咗喺深水埗二九街。
เออกลับมา
因為有鋪頭定定咗，而家我慢慢，
โอ้แกไอ้กล้าพายกันต่อย
而家仲有差唔多商場啊，
買嘢，呢個阿龍哥啊
間鋪頭
個動作啊，呢個佢做做佢佢有真係佢
大鋪啊，
佢有衫做啊，真係全部係泰國貨啊，全部泰國貨啊，呢個
係係
你好難揾啊，
啲啊！
你睇啊，個個都揾佢喎，
元朗以前我開咗酒喎，我哋做長元朗我做磚啊，我就好旺啊。
個個都揾佢喎。泰國貨泰國 feel 啊，呢個仲燒有生意啊，佢有生意啊，你睇。
而家我都諗到咩邊度有得搏？而家我睇西貢，啱啱我去出點西貢啊！哇！
多嗰啲遊客咧，本地人就冇乜買。係啊，如果真係大埔，你諗新界就一係大埔，一係元朗。
大埔咩區啊？
大埔區咯，
係咪呢個啊？
我喺嗰度賣乾貨，賣呢啲料，買嘢。
你賣呢啲又唔使太大間鋪嘅。
啊，得多六百七百尺啦。
哇！你睇啊，你睇佢有呢個喎，呢個梗係阿龍哥啊！哇，真係啊，有酸梅喎，你睇。
呢個好食，呢個好食啊！又好
哇！你睇啊，人排隊買嘢啦，
係，哇！呢個靚嘢，呢個買咁過係咪？有冇袋嗰個咩？
人冰袋。
頭先買啦，好嘛？我翻轉頭揾叔叔買好嘛？
好，
哇！你睇，
你入咗啦係嘛？
我好生意啊，真係，佢好生意啊！
啊，好好食。阿哥，當我入我呢度啊，我就想送呢啲俾阿阿靚阿靚女兩個，得唔得？當我入呢個 YouTube 啊啊，交推你，
入YouTube 啊，พี่ถ้าพี่ก่อ入
我哋入係入呢個啊，
入 YouTube 啊，有有有嘢送喎，
我送俾阿阿啊，我哋ถ่ายกูรูปไปเลยกูจะส่งเขา
有嘢送喎，阿龍哥送嘢喎，睇下，阿龍哥送嘢俾靚女喎，嚇靚女，係咪阿龍哥送嘢你俾你啊？你你係入入入 YouTube 喎，
而家入啦！
入
นี่入我呢度，
入入 YouTube 喎，
呢個俾你啊，
ครับ อ่า呢個哇送俾阿妹喎，
送俾你啦，送俾你，身體健康啊，好食
哦，嚇攞攞曬你入。哇，唔係你入入入 YouTube 呢個，我入咗，OK。
呢個入咗啦，入咗入咗啦，呢個好好飲，呢個好好飲啊，
哇，呢個佢搞人煮餸啊！
呢個好好食啊，
呢個
ดูหน่อยดูหน่อยเนี่ย
有三餐呢，
เนี่ย 好好食，
哇，好食啊！
你買咗
椰子椰子波丁，有咩啊？
，OK，
有青芒哇。
得唔得啊哥？OK，遲啲你有咩想教教？
OK，呢揾阿龍哥得，呢個揾阿龍哥得，
遲啲乜嘢乜嘢先，我就係想
嗰啲客揾阿龍哥，
聽日後日我諗啊，話日啲
呢啲客揾阿龍哥啊！
唔食住啊！而家就先唔。
哇，龍哥真係好好人啊！又送嘢又派人，誒派嘢俾人啦。呢個入入咗 YouTube， 入呢個呢個啊呢個。ถ้า揾阿龍哥啦，睇阿龍哥啦，睇 YouTube 跟佢，กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe 撳撳 like 啊撳 like 撳 sub subscribe follow 啊 Thai Mango King เออ阿龍哥有送嘢噶啦，
嘢咧呢個
阿龍哥有送嘢
夾夠啦，
啊，真係好好啊！
呢可以擺來得。
而家佢啱啱佢搞人煮餸，哦哦哦，
我多謝個膠袋啊！
誒，俾靚女靚女，呢呢有人買嘢，
得得得得得，唔緊要
你你我我我影係我拍緊片啊！
唔緊要，我袋俾佢。
啊，靚仔買緊芒果啊！
唔係呢個啊。
哇，好生意啊佢，哦，好唔好食啊？好唔好食啊？你講啊，好食，哇，好食啊！
食嘢卡，
你睇呢個，呢個係椰子波丁啊，
謝爸妹妹，
呢個青芒，
冇食嘢啊？呢個俾你講。
呢個係青芒。
我年年都買㗎。
哦，多謝晒，求卡誒龍哥，
係
有冇呢個佢連連嘅連連個幫襯喎？
有試下，係啦，日日幫襯啊！
啊，連連幫襯啊，
啊，年年幫襯，我ขอบคุณครับ年年幫襯啊！
有嘢啊
啊，年年幫襯啊！
啊
三十蚊溝二十，
啊
要唔要？
啊！哇，龍哥真係好好好人啊！
四十收三十，
啊，哇，好好啊，真係啊！
七十收六十，
哦，減價，減晒價，龍哥減晒價喎。
呢個九十蚊收八十，
阿龍哥話真係啊，
睇緊熟客啊，
熟下即刻即刻減晒價喎。
熟客呢個四十收三十，
啊，
好冇啊？啊啊當啦，
哇！有青芒有乜嘢喎？呢個青呢個青芒啊，正宗泰國啊！
好食啊！
呢個
呢個呢個好食啊，有好多樣嘢好食啊！呢個
係魷魚，哇！菠蘿仔要睇，
串燒，
串燒都有啊，真係。執，嘿，
執มา
มาแล้ว阿龍哥，up，嘿，執，嘿，嘿，
執มา
มา，嘿，มาเว้ย差唔多埋晒啦，日得西味哥好好仔啊，你睇，哇，好靚啊，有鋪頭，有乜乜，有啊芒果糯米飯ก็โอเค，好靚喎，真係，你睇。
執愛
紅酒，龍眼嗰佢都整咁好靚啊！
愛加油啊！加油！我มาเทใช่ไหมเอามาเทเลยปะ
龍眼二十蚊，二十蚊，二十蚊一個，
มาเทมาเทเลย
三個五十啊！呢個九七個都好啊！
รอเลยพี่มาเทเทมาเทมาเท
มาเนี่ย佢個攞新鮮喎，你睇啊！哇哇哇！好新鮮啊！你睇，睇，哇！
ลงเลย ลงเลย ลงลงเออลงเลยมันจะได้ไม่ดีดเออ哇佢佢攞新鮮新鮮燒咯喎，你睇新新
โอ้ เอาอีกเอาอีกเอามาใส่อีกเอาใส่อีก
哇！嚟新鮮喎，佢佢佢啦，燒做到到好香啊！你話燒到哇咁樣咯喎，你睇啊！哇，好好好靚啊！你睇呢個呢個新鮮啊！你睇，哇！佢佢燒咁我呢個咯喎，哇！你睇，
เอาใส่อีก รอบนี้ เออ
好整。
มาผมเจ้าได้เลยได้เลยนะ
โอเค啦，我個夠夠，
我咧，
โอเค
啊，手機龍哥，
哦，啊啊，
喺邊度
โอ้ขอบคุณมากครับ
โอเคครับหาพี่ก่อน
ไห่ชีจอยหวันงอฮะจอยหวันงอไห่นี่กอ
อ่าไอบิน
หวันนี่กอนะหวันงอไห่นี่กอกำงอนี่ตัว
นี่ก่อน
ไลค์กดไลค์
อ่า
คน
กำไลค์กำแชร์
ออก กำไลค์กำแชร์กำ subscribe
อ่าโอเค
อัพโล
หวันงอ
โอเค ขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณครับจอยกินจอยกินขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
อ่าจอยกิน